กล่าวทุกคนเวลาเชิญมาเนี่ย เขาจะมีองค์สวยและไม่สวยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะว่าสวยไม่สวยที่กล่าว อันนี้คือทองปลาไหลทุกคน คือไม่สวยส่วนมากจะเป็นเบี้ยวๆอย่างนี้ไม่ค่อยสวยอย่างนี้ทุกคนเวลาคนที่เล่นเหล็กไหลจริงๆเขาก็จะเอานี้ไปใส่กรอบใส่ก็ดูนะทุกคน นี่ดูที่เขา เห็นไหมเบี้ยวเบี้ยวฝั่งนี้ทุกคนเห็นไหมเบี้ยว เบี้ยวเห็นไหมองค์จะไม่ชัดเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนเนี่ยพระอาจารย์ นะครับ พระอาจารย์เชิญสำเร็จองค์มาเป็นพระอาจารย์เองเลยเห็นไหมอันนี้เป็นเหล็กไหลแก้ว ไม่ค่อยให้ดูอันที่ไม่ชัดให้ดูแต่ชัดคนก็บอกว่าทำไมชัดจังปั๊มมาจากไหนจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนเพราะผมไม่เคยให้ดูอันที่ไม่ชัดนี่อันที่ไม่ชัดไปชัดเลยสักนิดเลยทุกคน ไม่ชัดสักองค์นานๆทุกคนพอผมได้ขนาดนี้ก็บอกว่าทำมาปั๊มมาสวยจังจริงๆมันยากทุกคนมันยากยากเสียเหลือเกิน โดยรวมแล้วมันเหมือนชัดแต่ไม่ชัดทุกคนเพราะองค์มันเบลอเบลอมันเบลอแต่โดยรวมแล้วจะสวย คือแค่นั้นเองมันไม่ได้บอกว่าชัดนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ทุกคนบอกแล้วมันยาก จากคลิปที่ผมทำนะก็ทำให้คนอื่นเขาดูคือเอาแต่องค์สวยๆไม่ให้เขาดูเขาก็เลยเขาว่าแบบ ปั๊มมาสวยเนาะปั๊มมาแบบสวยอย่างเงี้ยผมก็รอมาเป็น10 ปีทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาดูเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ที่เห็นคือเป็นเหล็กไหลแก้วทุกคน เหล็กไหลแก้วแทนธาตุน้ำทุกคนเรามาดูกันว่ามันต่างจาก ดูแล้วมันต่างจากเหล็กไหลชนิดอื่นยังไงบ้างทุกคน เหล็กไหลแก้วก็คือ เป็นเหล็กไหลธาตุน้ำเนาะ เขาจะมีเหมือนแก้วทุกคนเหมือนแก้วทุกอย่างทุกคนเหมือนแก้วเป่ามาทุกคนนี่ ครับสีเขาจะสวยสีมีทุกสีทุกคนมีสำเร็จองค์ด้วยทุกคน ทุกคนมีสำเร็จองค์ด้วย อันนี้สีอะไรนะสีเหมือน หัวเป็ดเลย สีมันหัวเป็ดทุกคน สีมันหัวเป็ดยังไงนะสีเขียวๆ เนี่ยสีอย่างนี้ทุกคน สีเนี่ย เป็นหลวงปู่ทวดทุกคน เนี่ย นะครับ ส่วนนี้ก็คือเขาเรียกมุกคีรีทุกคนสี มุกคีรีทุกคน มุกคีรีเนาะสีมุกคีรี เขาเรียกมุกคีรีทุกคน อย่างนี้ดูสีนี้มันสะท้อนแสงทุกโอ้ ทุกคน ดูนี้องค์ดูนี้องค์นี้ดูเขียวเนี่ยมันสะท้อนแสงมันสีมันสะท้อนทุกคนอันนี้คือเชิญมาทุกคน นะครับ เชิญมาเนาะแต่ในพิธีเนี่ยเวลาเชิญเนี่ยเขาจะเชิญได้รวมๆกันมาทุกคน ได้รวมๆกันมาหมายถึงว่าไม่ได้เชิญได้แค่นี้นะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่พิธีเดียวนะมันหลายพิธีทุกคน คือมันเชิญได้พิธีเนาะทุกคนไม่ได้พิธีเดียวได้ขนาดนี้ไม่ใช่นะทุกคนบางครั้งก็ได้ขนาดนี้ทุกคน นะจะเป็นสีต่างๆนานาสีฟ้าก็มีทุกคนเนี่ย สำเร็จองค์มันจะมีทุกสีทุกคน เนี่ยสีนี้ก็มีทุกคน สีดำ แล้วสำเร็จองค์จะเป็นสีนี้ก็มีทุกคน สีนี้ก็มีนะสำเร็จองค์ นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้มี แค่สีนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่า มีเฉพาะสีนี้มีทุกสีทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อทุกคนมีความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ มันเป็นความเชื่อนะครับทุกคน ครับเป็นความเชื่อนะทุกคน การเชิญสำเร็จองค์บางครั้งก็เบี้ยวๆนะครับทุกคนนะครับ อันนี้คือ เขาเรียกเหล็กไหลแก้วเนาะธาตุน้ำเหล็กไหลแก้วมีหลายประเภท มีแก้ว อย่างนี้คือเรียกแก้วธรรมดาเรียกองค์บริวารทุกคน มันจะมีแก้ว แก้วนพเก้า แก้วจักรพรรดิและแก้วจักรวาลทุกคน แก้วมันยีแล้วก็แก้วเมฆานะครับเหล็กไหลแก้วมันมีหลายแบบทุกคน ใครมาดูคลิปนี้ยังไงก็ฝากไปดูคลิปอื่นก็ได้ทุกคน คลิปที่เกี่ยวกับเหล็กไหลนพเก้าหรือเหล็กไหล นพเก้าเนาะ แก้วนพเก้าอ๋อครับที่ผมทำไว้นะแก้วนพเก้านะครับ แก้วนพเก้าก็คือแบบนี้ทุกคน คนที่เข้ามาใหม่ก็ได้ดูได้ทุกคนเนี่ย อันนี้ผมทำคลิปไปแล้วทุกคน ผมทำคลิปไปแล้วเนาะ อันนี้ผมทำไปแล้วทุกคน คือแก้วนพเก้านะครับ แก้วนพเก้าโกดปีเนาะทุกคน ผมทำคลิปไปแล้วทุกคน แก้วมีหลายแบบ งั้นก็ฝากไปดูคลิป แก้วนพเก้าโกดปีหรือเหล็กไหลตัดแก้วนพเก้าโกดปีด้วยนะครับ เพราะผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ทุกคนยังไงก็นี่ครับนี่แบบนี้ทุกคน เหล็กไหล แก้วนพเก้าแก้วชนิดนี้เป็นเหล็กไหลแก้วชั้นสูงทุกคนสูงกว่าชนิดอีกเยอะเลยนะครับ เพราะแก้วนพเก้าชื่อเขาชื่อแก้วนพเก้าทุกคน เขาจะมีมิติสีสันเขาจะสวยทุกคนเนี่ยเห็นไหมสีเขาจะไม่มีโทนเดียวทุกคน เขาจะไม่มีโทนเดียวเขาจะสีเขาจะเป็นทุกสีเลย แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกคนตรงนี้นะเนี่ยไปดูได้ทุกคน ที่คลิปไปที่ช่องผมแล้วกดที่วิดีโอแล้วย้อนไปดูนะครับนี่แก้วนพเก้านะครับสำเร็จองค์ทุกคนเนี่ยครับเข้าไปดูได้ทุกคน นะครับ สำเร็จองค์ทุกคนองค์นี้คือสำเร็จองค์นะเป็น นี่เห็นไหมพระพิฆเนศทุกคนนะครับ อย่างที่กล่าวทุกคนเวลาเชิญมาเนี่ย มันจะมีองค์สวยและไม่สวยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะว่าสวยไม่สวยที่กล่าวไว้นะเดี๋ยวให้ดูองค์นี้ทุกคนอยู่ตรงนี้องค์หนึ่ง ผมเคยทำคลิปไปแล้วทุกคนว่า บางองค์ทำไมสวยจังบางองค์ไม่สวยนี่ให้ดูองค์ที่ไม่สวยทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยทุกคน อันนี้คือทองปลาไหลทุกคน คือไม่สวยส่วนมากจะเป็นเบี้ยวๆอย่างนี้ไม่ค่อยสวยอย่างนี้ทุกคนเวลา คนที่เล่นเหล็กไหลจริงๆเขาก็จะเอานี้ไปใส่กรอบใส่ก็เขาก็ไม่อยากได้ทุกคน เขาต้องอยากได้แบบนี้ทุกคนนี่แบบองค์นี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม องค์นี้เนี่ยผมรอมากรอเป็น10 ปีทุกคนว่าจะได้อย่างนี้มานี่องค์สำเร็จองค์ทุกคน อันนี้คือสำเร็จองค์แต่ไม่สวยผมกล่าวแล้วไงว่าไม่สวย มันไม่ได้สวยทุกองค์ทุกคนเวลาเชิญมาเนี่ยมันจะนานๆมันจะมีมาสักองค์หนึ่งสวยๆอย่างนี้ทุกคน คือนานบอกแค่ว่านานมากเป็น10 ปีรอเป็น10 ปีส่วนมากจะเบี้ยวๆอย่างนี้เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาฐานก็จะขาดเกินเห็นไหมฝั่งนี้จะเบี้ยวเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้สวยทุกองค์ทุกคนเราเชิญสำเร็จองค์เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นเบี้ยวเห็นไหมอันนี้ให้เรียกทองปลาไหลทุกคนอย่างที่กล่าวไว้เวลาเชิญเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลประเภทนี้ก็เหมือนกันเวลาเชิญไม่ได้บอกว่าจะชัดแต่โดยรวมแล้วเหล็กไหลเปียกโอ้เหล็กไหล ชนิดนี้จะเชิญค่อนข้างจะสวยเพราะว่ามันเป็นธาตุที่ไม่แข็ง ธาตุที่ไม่แข็งทุกคน ธาตุที่ไม่แข็ง นะครับเหล็กไหลแก้วเป็นธาตุที่อ่อนธาตุน้ำอ่ะเวลาเชิญค่อนข้างจะสวย สวยเหมือนจริงอ่ะทุกคนสวยมากนะครับ นี่ครับ อย่างองค์นี้ดูทุกคน สวยเนี่ยครับ สำเร็จองค์หลวงปู่ทวด อันนี้ก็ใช่ทุกคน นี่องค์นี้ก็ใช่ นี่สำเร็จองค์ อันนี้ก็ใช่หลวงปู่ทวดเห็นไหมทุกคน สีนี้ก็สวยนะ เนี่ย นะสีนี้ อันนี้ก็ใช่ นี่ก็เป็นสีเดียวกันนะสีนี้ทุกคน เนี่ย อันนี้แก้วธรรมดา องค์บริวารในพิธีนั้นๆ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดทุกคน หลวงปู่ทวดแก้วจักรวาลมันคนละชั้นกันเลยทุกคน คนละชั้นกันเลยทุกคนเนี่ยนี่เห็นไหม แก้วนี้จะสวยทุกคน ยังไงฝากไปดูคลิปนี้ด้วยทุกคน แก้วจาก เหล็กไหล นพเก้าโกฏิปีนะครับ หรือเหล็กไหล ตัด นพเก้าโกฏิปีนะครับผมทำคลิปไปแล้วทุกคนไงก็ฝากเข้าไปดูด้วยทุกคนว่าเป็นแบบไหนทุกคนฝากไปดูด้วยทำคลิปไปแล้วทุกคน เนาะ โอเคทุกคนนี่เวลาเชิญมาทุกคนนี่ คือเขาไม่ชัดทุกคนดูนะทุกคน นี่ดูที่เขา เห็นไหมเบี้ยวเบี้ยวฝั่งนี้ทุกคนเห็นไหมเบี้ยว เบี้ยวเห็นไหมองค์จะไม่ชัดเลยทุกคนนี่ที่ผมถึงกล่าวย้ำว่าทำไมสวยจัง ทำมาสวยจังเห็นไหมไม่เบี้ยว ที่ส่วนมากผมทำคลิปผมให้ดูแต่องค์ที่สวยๆเท่านั้นองค์ไม่สวยผมไม่ให้ดูไงถึงเพื่อนๆอาจจะเข้ามาอาจจะงงว่าทำไมสวยจัง องค์ไม่สวยผมไม่ให้ดูวันนี้ผมให้ดูองค์ที่ไม่สวยดูดินี่เบี้ยวหมดเลยทุกคนไม่สวยเลยทุกคนดูดิ คือเบี้ยว ผมบอกว่าเบี้ยว คือไม่งามอ่ะพูดตรงไม่งาม แต่เป็นเหล็กไหลทุกคนนี่คือเหล็ก สุริยันราชานี่เหล็กไหลทองปลาไหลทุกคนเนี่ยเห็นไหม คือเบี้ยวคือไม่สวย นะทุกคนผมถึงกล่าวว่าองค์เชิญมาไม่สวย ไม่ได้สวยทุกองค์เพราะเราไม่ได้ปั๊มมาเขาเชิญมาทุกคนเนี่ยเบี้ยวเบี้ยวเห็นไหมเนี่ยไม่สวยทุกคน นะครับ ไม่สวยผมย้ำว่าไม่สวยทุกคน เนาะเนี่ย นะครับ เห็นไหมเชิญจะรอสวยๆอย่างสักองค์นานมากทุกคนนี่ก็เชิญมาแต่รอนานมากทุกคนเป็น10 ปีนะ แต่องค์อื่นก็เบี้ยวๆลักษณะนี้ทุกคน องค์อื่นนะเอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวแบบองค์นี้นะเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้เหมือนกัน เส้นไม่มีเส้นขาดหมด อันนี้คือหล่อนะเพื่อได้สวยอย่างนี้ โดยรวมแล้วไม่ถึงกับชัดทุกคนองค์นี้ไม่ชัดเบลอๆนะองค์นี้จะเบลอ แต่โดยรวมแล้วมันค่อนข้างชัดนะ แต่ก็ไม่ชัดสักทีเดียวทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้เงินยวงสำเร็จองค์นะครับ อันนี้ก็คือทองปลาไหล อันนี้ ทั้งหมดนี้ผมทำคลิปไปแล้วทุกคน ผมทำคลิปไปแล้วเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหล ทองปลาไหลเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วทุกคนเข้าไปดูได้ทุกคนฝากด้วยนะครับทุกคนฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ ฝากเข้าไปดูด้วย โอเคเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ พระอาจารย์ ผมเชื่อนะว่าใครดูคลิปนี้แล้วเห็นพระองค์นี้คือใคร ผมไม่บอกหรอกทุกคนผมเชื่อทุกคนที่รู้นี่คือใครเนี่ย พระอาจารย์เขาเชิญสำเร็จองค์มาเป็นพระอาจารย์เองเนี่ย เขาเชิญเหล็กไหลแก้วให้ตกมาเป็นพระอาจารย์เองเห็นไหมทุกคนเนี่ยพระอาจารย์ นะครับ พระอาจารย์เชิญสำเร็จองค์มาเป็นพระอาจารย์เองเลยเห็นไหมอันนี้เป็นเหล็กไหลแก้ว เป็นเนื้อก็คือ สีน้ำผึ้งผมชอบเป็นอะไรประเภทนี้สีทองทองน้ำผึ้งเนี่ยผมจะชอบมากทุกคนไม่รู้เป็นอะไรผมชอบโทนเนี้ย โทนเหลือง คือผมเป็นคนชอบสีนี้ไม่รู้ผมชอบตั้งแต่เด็กเลยสีโทนแบบนี้ออกเหลืองอย่างนี้ นะครับนี่พระอาจารย์นะครับเชิญสำเร็จองค์โอเคทุกคนนะครับ เหล็กไหลแก้วเนาะก็มีหลายแบบทุกคนนี่อย่างที่กล่าวไว้ทุกคนเนี่ยเหล็กไหลแก้วเนาะ มีทั้งแก้วก็ต่างวรรณะต่างกันไป เวลาเชิญสำเร็จองค์ก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างทุกคนเบี้ยวบ้างไม่เบี้ยวบ้างนะครับ นี่ครับเหล็กไหล และทองปลาไหลนะครับเหล็กไหลแบบนี้ก็มีทุกคนดีทุกคนเชิญมาเห็นไหมอันนี้สุริยราชาก็เชิญมาเป็นแบบนี้นะเชิญมาเป็นสำเร็จองค์แบบนี้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยสำเร็จองค์แบบนี้แต่ไม่ชัดเห็นไหมทุกคนไม่ชัดใช่ไหมนี่ไม่ชัด เห็นไหมไม่ค่อยชัดเนี่ย แต่ผมก็ ไม่ค่อยให้ดูอันที่ไม่ชัดให้ดูแต่ชัดคนก็บอกว่าทำไมชัดจังปั๊มมาจากไหนจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนเพราะผมไม่เคยให้ดูอันที่ไม่ชัดนี่อันที่ไม่ชัด อันชัดเนี่ยผมให้เขาอื่นก็ดูคือทำคลิปออกไปนั่นทุกคนก็เลยว่ามัน นี่นะครับ องค์ที่ชัดและไม่ชัดทุกคนใช่ไหมอันนี้องค์นี้ดูให้ดูองค์นี้ทุกคนนี่ก็ชัดขึ้นหน่อยทุกคนดูเส้นนี้ทุกคนดูเส้นขอบนี้ทุกคนขาดไปใช่ไหม เรื่องอะไรประเภทนี้มันค่อนข้างจะแข็งมากเป็นเนื้อที่แข็งมากจะเชิญสำเร็จองค์สวยๆมันยากมากทุกคน มาถึงได้เบี้ยวๆทุกคนเบี้ยวๆแบบนี้นะครับเบี้ยวอย่างนี้เห็นไหมไม่เคยชัดเลยสักนิดเลยทุกคน ไม่ชัดสักองค์นานๆทุกคนพอผมได้ขนาดนี้ก็บอกว่าทำมาปั๊มมาสวยจังจริงๆมันยากทุกคนมันยากเสียเหลือเกินนี่ทุกคนนะครับงั้นก็ฝากดูด้วยนะครับคลิปนี้ผมทำไปแล้วสุริยันราชานะครับเรียกไรสุริยันราชานะครับทำคลิปไปแล้วชุดนี้ นะครับ ไม่ค่อยชัดไม่มีหลายแบบทุกคนมันไม่ได้บอกว่ามันจะชัดทุกองค์ผมย้ำนะทุกคนใครดูคลิปไปแล้วก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆผมอธิบายค่อนข้างละเอียดไปแล้วทุกคนนี่ไหมดู เห็นไหมเนี่ยเรื่องไรโกดปีที่แบบไม่ชัด ใช่ไหมเส้นนี้ขาดเห็นไหมเบี้ยวเบี้ยวเห็นไหมเนื้อล้นเห็นไหมตะปุตะปะเห็นไหม เราจะได้วนองค์วนสวยๆมันยากทุกคนมันยากมาก ทุกคนมันยากทุกคนบอกแล้วมันยาก จากคลิปที่ผมทำนะก็ทำให้คนอื่นเขาดูคือเอาแต่องค์สวยๆไม่ให้เขาดู เขาก็เลยเขาว่าแบบ ปั๊มมาสวยเนาะปั๊มมาแบบสวยอย่างเงี้ย ผมก็รอเป็น10 ปีทุกคนจะได้สำเร็จองค์สวยแบบนี้มันยากทุกคนบอกเลยมันยากเห็นไหมขาดช่วงนี้เห็นไหมเนี่ย โดยรวมแล้วมันเหมือนชัดแต่ไม่ชัดทุกคนพระองค์มันเบลอเบลอมันเบลอแต่โดยรวมแล้วจะสวย คือแค่นั้นเองมันไม่ได้บอกว่าชัดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทุกคนทองปลาไหล สุวรรณราชานะอันนี้คล้ายๆทองคำฝากดูด้วยนะครับผมก็ทำคลิปไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน นะครับ ก็ คลิปผมเองวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พูดถึงเรื่องเหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลแก้วทุกคนวันนี้เป็นเหล็กไหล อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มี เหล็กไหลแต่ละชนิดก็ดีไปอย่างละแบบทุกคนบางคนอาจจะเหมาะเหล็กไหลแบบเหล็กไหลแก้วบางคนเหมาะธาตุน้ำบางคนเหมาะกับธาตุไฟบางคนเหมาะกับธาตุดิน บางคนเหมาะธาตุลมคือมันไม่เหมือนกันธาตุเราไม่เหมือนกันทุกคนการใส่เหล็กไหลก็ดูที่ธาตุเหมือนกันทุกคนไม่ได้ว่าจะใส่แบบองค์นั้นองค์นี้บางครั้งองค์นี้เราชอบแต่เราใส่แล้วไม่ตรงธาตุทุกคนคือครูบาอาจารย์เขาสอนแบบนั้นใส่ให้มันตรงธาตุตัวเองไม่ได้บอกว่าเหล็กไหลไม่ดีไม่ดี ทุกองค์มันก็ดีทุกองค์แต่บางครั้งไม่เหมาะกับธาตุของเราทุกคนโอเคทุกคน คลิปของผมวันนี้ก็มีอะไรมากก็มาดูเรื่องเหล็กไหลยังไงก็ฝากไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับเหล็กไหลโอเคทุกคน ยังไงก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยครับวันนี้ก็มาให้ดูคลิป เครื่องรางเช่นเคยเนาะ เดี๋ยววันหน้าผมก็จะพา ดูเรื่องอื่นไปแล้วกลับวกไปวกมาเนาะเผื่อทุกคนเบื่อนะครับ เผื่อทุกคนเบื่อกับช่องของผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ